สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมช่วงที่สองของรายการยังอยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วทำไมติดคออะไรติดคอ เค้กแอบกินขนมอ่ะ
กินส้มมา กินส้มประกอบฉากเข้าไประหว่างพักเบรก
แล้วพอจะเข้ารายการรีบยัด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 เลย
มันเม็ดเม็ดส้มติดคอนี่คุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะฮะทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญเขามีการพิจารณาคดีโยกย้ายของคุณถวิลเปลี่ยนสีและทำให้คุณยิ่งลักษณ์พ้นสภาพการเป็นนายกเนาะ
อืม ค่ะ
รวมถึงรัฐมนตรีอีกเก้าท่าน
เจ็ดต่อศูนย์เนี่ยค่ะ
อ่าแล้วก็รัฐมนตรีอีกเก้าท่านเนี่ยโดนด้วยถูกไหมและเก้า
ค่ะ
หนึ่งในเก้าท่านก็คือคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะฮะรวมถึงเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในขณะนั้นล่าสุดคุณสุรพงษ์บอกว่าวันที่
ค่ะ
สิบหก พฤษภาคมนี้คุณสุรพงษ์เขาจะนำหลักฐานเดินทางไปที่ศาลอาญานะฮะถามว่าไปทำไมเขาจะไปดำเนินการฟ้องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคนในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ตัวของคุณสุรพงษ์เนี่ยได้รับความเสียหายและเกิดสุญญากาศในการทำงานในตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
โอ๊ย ฟังมาตั้งนาน
เออพูดง่ายๆคือว่า
ทำไมเขาไม่เคารพอำนาจศาลน่ะ
เออพูดง่ายๆคือว่าศาลทำให้ผมเนี่ยหมดหมดหน้าที่ทำให้ผมไม่ไม่ได้ทำงาน
ฮะ นี่คือไม่รู้ตัวเหรอว่าตัวเองมีความผิดอ่ะ
เออ
ฮะ
นี่เขาจะไปฟ้องนะจ๊ะ
คือศาลท่านบอกว่าคณะรัฐมนตรีที่นั่งประชุมกับรักษาการนายกยิ่งลักษณ์ในขณะนั้นก็คือนายกหนึ่งคนบวกครมเก้าคน
อืม อีกเก้าคน
ต้องพ้นสภาพไป
คือเขาน่าจะเข้าใจเหตุผลเนาะ
แต่นี่คือเราจะไปฟ้องจะไปยื่นฟ้องแล้วฟ้องใครฟ้องศาล
ฟ้องศาล
ฟ้องศาลว่าศาลทำผิดเงี้ยเหรอ
ฟ้องศาลว่าศาลทำผิดศาลไม่มีความยุติธรรม
เออ
เออถ้าเกิดศาลบ้านเราไม่มีความยุติธรรมแล้วเราจะไปหาความยุติธรรมได้จากไหน
เออ เขาเขาก็เป็นแบบนี้แหละให้คุณผู้ชมคอมเมนต์ดีกว่าเราก็แค่เล่าสู่กันฟังนะ
อืม อ่านะฮะ
ก็จะไปฟ้องศาลฟ้องตุลาการศาลเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปเพราะเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
โอ้
เฮ้ยทำไมมีคนแบบนี้ในประเทศเรา
<laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูนะฮะสิบหกพฤษภาคมจะไปฟ้องแล้วแล้วผลการฟ้องจะเป็นยังไงอ่ะอยากฟ้องก็ฟ้องแล้วกัน
ฮะ เออ
เออ ก็คิดได้ง่ายคือได้อยู่ในพื้นที่สื่อ
เราเล่าข่าวนี้มีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติเนี่ย
เออได้อยู่ในพื้นที่สื่ออีกอีกอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ
ก็ไม่รู้แหละก็คือต้องเขาไม่คือ วันนี้วันวิสาขะนะเราต้องระวังวาจากายวาจาใจ
ใช่ครับ ครับ เออก็ท่านอยากฟ้องท่านก็ไปฟ้องนะฮะมาที่เรื่องราวของกลุ่มการชุมนุมกปปสกันบ้างนะฮะเมื่อวานนี้เขาก็ยกพลยกมวลชนเนี่ยจากเวทีสวนลุมพินี
อืม
ย้ายไปที่หน้า ยู เอ็น และสหประชาชาติตรงหัวหัวถนนราชดำเนินมะจอยเพื่อที่จะไปปักหลักประชุมกันตรงนั้นชุมนุมตรงนั้นนะฮะแล้วก็เคลื่อนขบวนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็เรียบร้อยแล้วคือใช้การเดินเท้าไปนำโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสนะฮะ
ตรงสะพานมัฆวาน อ่า ใช่ พูดถึงการชุมนุมเนี่ยนะตอนนี้มีคำถามถึงกาดกปปสเยอะนะ
ครับ
ว่ากาดบางคนอาจจะแบบว่าทำเกินกว่าเหตุ
เออ
เยอะเหมือนกันเขาเขาเมาส์มอยหอยกาบของเธอเนี่ยเยอะ
จริงจริงจริงอืม
คือบางทีเราก็เข้าใจนะว่าต้องการที่จะอารักขาดูแลให้มันเข้มงวดแต่บางทีทำเกินกว่าเหตุ
ครับ ใช่คุณคุณต้องมองมองด้วยว่าคือดูตามภาพข่าวที่เห็นหลายๆข่าวอ่ะป้าจอย
แล้ว เออ ซึ่งตอนนี้เขากำลังตรวจสอบแต่อย่างว่านะคนที่มารวมตัวกันเพื่อทำหน้าที่การเนี่ยเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของคนใช่ไหม
ครับ
บางคนอาจจะเป็นคนดีมุ่งมั่นจริงแต่บางคนเนี่ยอาจจะแอบแฝงเข้ามา
ใช่แล้วนะฮะก็ขอละกันอะไรที่มัน
อย่าเกินกว่าเหตุอ่ะ
พอจะเอออารมณ์อร่วยกันได้ก็ไปให้บางคนรีบไปสนามบินก็ควรจะถามเหตุผลเขาถ้าเกิดเขารีบไปให้เขาไปอย่าไปขวางเขา
เออ ใช่ นี่เขาจะตกเครื่องบินนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะถ้าถ้าเขาทำอย่างนี้นะภาพไม่ดีก็จะกลับ
เออ ภาพคุณจะติดลบเพิ่มมากขึ้นนะ
จะกลับมาที่การชุมนุม
ใช่ครับ
นี่เขาทำมาแบบว่ามีพลังมาดีๆเนี่ยแต่พอมาถึงเนี่ยไปทำร้ายคนหรือว่าไปทำให้เขาตกเครื่องบินเนี่ย
ไม่ดี
ไปพลาดเที่ยวบินเนี่ยตายสิ
อืมอย่างงั้นไม่ดีไม่ดีนะฮะอ่ะหลังจากที่กลุ่มกปปสเขายกพลเคลื่อนมวลชนไปที่หน้า
เออ
ยู เอ็น แล้วนะฮะทำให้สวนลุมพินีตอนนี้ก็กลับมาสู่สภาวะปกติแต่ว่าเขาจะปิดสวนลุมพินีอีกสองวันป้าจอยคือปิดวันที่สิบสองแล้วก็วันที่สิบสามก็คือจะปิดเลยปิดทำไมปิดเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่
จ้ะ
อี โอ ดี นะฮะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดทั้งด้านในด้านนอกนอกสวนต่างๆนานาแล้วก็ไปเร่งทำความสะอาดทำไมถึงเอาเจ้าหน้าที่
อืม
อี โอ ดี เข้าไปเพราะว่าจะไปตรวจหาระเบิดด้วยเผื่อมันยังจะมีหลงเหลืออยู่นะฮะ
อ่าใช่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 
และก็จะให้เจ้าหน้าที่สำนักการโยธาเข้าพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายเพื่อวางแผนบูรณะพื้นฟูสวนต่อไปแล้วถ้าไปตรวจสอบแล้วเจอว่าทรัพย์สินของราชการเสียหายก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปสวนสวนลุมวันนี้ปิดอีกหนึ่งวันนะปิดก่อนขอตรวจสอบก่อนแล้วเกิดปลอดภัยปุ๊บก็จะเปิดให้บริการตามปกติฮะ
อืม ค่ะ ใช่ใช่ส่วนการชุมนุมนะไม่ใช่มีแค่กปปสกลุ่มเดียว
ครับ
อีกด้านหนึ่งที่ถนนอักษะก็มีการรวมตัวกันของกลุ่มคนเสื้อแดงนปชแดงเนี่ยอยู่กันหนาตาพอสมควรแต่ที่เราจะเล่าเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพ
ใช่ครับ ครับ
แดดร้อนเปรี้ยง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 
โอ้ ยมีคนทวิตเตอร์บอกว่าแดดร้อนมากๆพี่ๆนวชคนเสื้อแดงไปนั่งอยู่ได้ยังไงแบบมันร้อนน่ะระวัง
เอ อ เธอดูสิต้นต้นไม้ก็ไม่มีนะถนนเนี้ย
ใช่ แล้วพอมันร้อนมากๆอ่ะเราเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพจิตจริงๆนะบาง่ทีอาจอาจเวอร์เวิร์นอาจเครียดอาจอะไรอย่างเงี้ย
ใช ช็อกเชิกอะไรเนี่ยนะไม่ได้เลย
ใช่คุณก็ถ้าไปชุมนุมคุณป้าเนี่ยคุณป้าแก่ๆเนี่ย
เออ
ก็รักษาสุขภาพด้วยนะฮะคุณป้าขาก็
ดื่มน้ำแต่แล้วจะห่วงห้องน้ำอีกไม่เลยไม่ยอมเลยไม่ยอมดื่มน้ำข่าวนี้ก็ช็อกนะมี
ใช่ อืม
นี่คุณหมอก็เลยบอกว่า ก็ตั้งทีมมานะคะไม่ไม่เลือกสีไม่ว่าจะเป็นกปปสไม่ว่าจะเป็นอปชทีมฉุกเฉินทางการแพทย์ของศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครพร้อมสี่สิบทีม
ครับ อืม
ที่จะ ให้การบริการคือถ้ามีอะไรก็โทรเข้ามาที่ศูนย์เอราวัณ
ทุก ทุกกลุ่มเลยนะทุกกลุ่มเลยนะอ่ะก็เป็นห่วงมากๆพี่น้องคนเสื้อแดงที่ถนนอักษะ
เออ แล้ว แล้ว อันนี้แดดร้อนใช่ไหมเค้กพอตอนเย็นฝนตก โอ
อืม้
ยแล้วเอาที่ไหนมาแข็งแรงอ่ะทั้งแดดทั้งฝนครบเลย
ครับ ครับ อ่าคุณผู้ชมส่งข้อความบอกว่าความรักไม่เลือกเพศแต่ต้องแลกด้วยความเข้าใจไว้ใจกันนะฮะอ่ะมาที่เรื่องราวการวิ่งราวกระเป๋าแม่ของดารากันบ้างนะฮะเหตุการณ์การวิ่งราวกระเป๋าเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคม
อืม นี่ไงนี่ไง แม่ของใคร
แม่ของคุณกวางกมลชนกเขมโยธินนะฮะอดีตนางเอกดังเนาะคือคุณแม่เนี่ยเขาก็
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ ค่ะ พี่เดโกะพี่เดโกะ
คุณแม่ก็ไปช้อปปิ้งที่โลตัสนวมินทร์หลังจากที่ช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเดินมาที่รถเพื่อที่จะเอาของใส่ที่กระโปรงรถแต่คุณแม่เอากระเป๋าเงินกระเป๋าของทั้งหมดวางไว้ท้ายกระโปรง
ค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อ
แล้วคนร้ายเนี่ยก็แว้นมอเตอร์ไซค์มาพอมาเห็นปุ๊บก็คว้าหนีไปเลยก็แจ้งเป็นคงเป็นข่าวกันตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจนะฮะเขาก็จับได้แล้วนะฮะคนร้ายรายนี้คนที่เห็นกลางภาพนะฮะใส่แว่นตาดำ
คว้าไปเลย อ่า นี่ ดูภาพข้างหลังตรงหัวคุณตำรวจหน้าตาจริงๆเต็มๆเขาเป็นอย่างนั้น
อ่า อ่านะฮะ
ไม่ใช่เด็กไม่ใช่วัยรุ่นเป็นคนมีอายุ
อ่า คนนี้ชื่อว่านายเจริญชัยลักษณะปานทิพย์อายุห้าสิบเก้าปี
นี่ไง
หลักฐานมีมือถือสองเครื่องพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์กระเป๋าเงินต่างๆอีกมากมายนะฮะทีนี้ไปสอบสวนต่างๆนานาคนร้ายรายนี้ก็บอกว่าเคยทำแบบนี้มาแล้วสองครั้ง
เออ อืม
แล้วต้องการหาเงินไปใช้รักษาแม่ที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์
นี่ไงข้ออ้างมาทันที
อืม อืม
เดี๋ยวจะมีความสงสารเกิดขึ้นทันที
ใช่คือคือไม่ว่าคุณจะแม่ของคุณจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่หรือว่าคนในครอบครัวจะป่วย
เออ เค้กเดี๋ยวฉันจะฉกกระเป๋าเธอนะฉันจะเอาเงินไปรักษาหมาของฉันที่มันไม่สบายอยู่เธอต้องเห็นใจฉัน
โอ้ อันนี้ขอกันก็ได้ป่ะเดี๋ยวจะช่วยเออ
<laughs> อย่างนี้ไงเพราะฉะนั้นไอ้โจรมันจะแหมพอจับได้บีบน้ำตาแต่ตอนทำนั้นมันไม่คิดแล้วถ้าตำรวจจับไม่ได้ล่ะแม่จะไม่เป็นอัมพฤกษ์นะ
อืม แต่ นั่นน่ะสิฮะ ก็ เดี๋ยวก็ทำต่ออีก
เออ
เออ
แล้วอีตาคนนี้นะมันไม่ได้ทำครั้งแรก
ครับสองครั้งแล้ว
ฉันไม่เชื่อว่าทำสองครั้ง
อืม
ฉันไม่เชื่อต้องไปดูฐานประวัติอาชญากร
ใช่ครับ
ไอ้ไอ้สองครั้งเนี่ยจับได้แต่ไอ้ที่จับไม่ได้เท่าไหร่
นะฮะ นั่นน่ะสิอายุห้าสิบเก้าปีแล้วด้วยนะ
แล้วขอบคุณกล้องวงจรปิดของโลตัสที่เขาจับภาพได้ในขณะที่มันฉวยแล้วมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเห็นหน้าเต็มเต็มเลย
อืม ใช่ครับแต่ว่าเป็นที่สังเกตเนาะเวลาบรรดาแม่ดาราดาราของหายเนี่ย
เออ นะ อืม
คดีอาจจะเสร็จไวแต่บรรดาเนี่ย
ถูก
ยายจอยอย่างเงี้ยยายเค้กอย่างเงี้ยบ้านโดนปล้นยกเท้านะอย่าได้
ฮะ ยายเค้ก <laughs> อย่าได้หายนะของเนี่ย
<laughs> เราเป็นปีเราเป็นปีหรือบางทีได้รับคำตอ้บที่ว่าโอ้แถวนั้นมันก็โดนบ่อยเออเคยเคยเจอไหมตำรวจรับแจ้งเสร็จปุ๊บโอ้แถวนั้นมันก็โดนบ่อยบ้านคุณก็ล็อกให้มันดีๆสิ
โอ เออ เจอเจอ จำได้ไหมที่ป้าเล่าป้าโดนกระชากกระเป๋าอะจำได้ไหม
เออ
ถ้าไม่วีดบึ้มลงพักแตกเนี่ยไม่มีทำคดีนะ มันเป็นอย่างเงี้ย
ลง ลุงเช้าลงพักปิดลงพักนะทำบุญใหญ่นะเออเอามาที่เรื่องราวอีกหนึ่งเหตุการณ์นะเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมคือน้องวัยสี่เดือนนะฮะน้องวัยสี่เดือนเขาก็ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งที่ซอยสาธุประดิษฐ์สามสิบสี่แยกสามเป็นบ้านเช่าลักษณะแบบนี้คือแบบชุมชนแออัดอะไรประมาณนี้ป้าจอยทีนี้ตามร่างกายของน้องวัยสี่เดือนนี้นะฮะก็มีรอยฟกช้ำมีเลือดแล้วก็น้ำมูกไหลออกจากจมูกคาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า
<laughs> วันนี้เศร้าจังเลย ทำไมอ่ะ อืม เพอ ค่ะ อุ้ยตายแล้วลูก
หกถึงสิบสอง ชั่วโมงแต่วันนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจเขาเจออุปกรณ์เสพยาเสพติด
ฮะ
อยู่ในตะกร้าเสื้อผ้า บนหัวน้องด้วยแถวๆบนหัวน้องด้วยแล้วก็เจอคุณพ่อของน้องเนี่ยชื่อว่านายอนุสรณ์ออสอีสานอายุสามสิบเอ็ดปีอยู่ที่เกิดเหตุ
เออเออเออ เออ
คุณพ่อให้การบอกว่าตัวคุณพ่อเนี่ยมีอาชีพเป็นขับมอเตอร์ไซค์วิน
อ
ทีนี้
ื
วันนั้นเนี่ยเมียโทรมาบอกว่า
ม
เธอไปรับลูกที่ที่ฉันฝากเลี้ยงไว้กับเพื่อนบ้านหน่อยวันนี้ฉันกลับไปไม่ได้ฉันต้องติดขายของแถวย่านพัฒนาการ
อืม
พ่อก็จะไปรับลูกที่ฝากเลี้ยงกับเพื่อนบ้านแต่ก่อนที่จะไปรับลูกเนี่ยพ่อเอาสักนิดนึง
อืม เสพยา
ปื๊ดสักนิดนึงปื๊ดยาไอสักนิดนึงนะฮะเอาแค่พอกลุ่มๆแล้วก็ไปรับลูกรับลูกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตอนที่ไปรับลูกมาเนี่ยคนที่เลี้ยงลูกบอกว่าเฮ้ยคุณเด็กมันไม่สบายอยู่นะมันหายใจติดขัดอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ให้ยาทานแล้วพ่อก็รับลูกกลับมาบ้านรับลูกมาเสร็จปุ๊บคุณพ่อเห็นลูกมีการงอแงก็คิดว่าเฮ้ยลูกอยากจะหิวนมหรือเปล่าก็ไปชงนมชงนมยัดปากใส่ปากให้ลูกกิน
ว้ายวายวายวาย ก็มันเมายาไอซ์มันจะไปรู้เรื่องอะไรอ่ะ
เออก็ชงนมชงนมยัดใส่ปากให้ลูกกินพอเอาใส่ปากให้ลูกกินเสร็จปุ๊บลูกหายงอแงเสร็จปุ๊บก็นอนนอนหลับกันทั้งคู่ลูกก็หลับพ่อก็หลับตื่นมาเก้าโมงเช้า
ฮะ ลูกตาย
ลูกตายเป็นศพแล้ว
ทำไมถึงตาย
ทีนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าเด็กเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจเนื่องจากในโพรงจมูกมีเลือดผสมกับน้ำมูกเป็นจำนวนมากคาดว่า พ่อจะเมายาแล้วก็นอนทับลูกเสียชีวิต
นี่ชันสูตรดีๆนะเขาอาจจะเมายาแล้วเขาทำร้ายลูกหรือเปล่า
อืม เออต้องไปชันสูตร
ชันสูตรดีๆ
ชันสูตรเอ่อศพของน้องวัยสี่เดือนดีๆนะ
ดูลำคอ ดูเนื้อตัวเป็นจ้ำรอยแดงหรือเปล่าเขาขยำลูกหรือเปล่าบางทีมัน
อืม ใช่ครับ
มันมันของมันขึ้นอ่ะป้าก็ไม่รู้จะเรียกไง
อืม แล้วไม่เข้าใจว่าจะเสพไปทำไม
ก็มันติดอ่ะ
แล้วจะไปรับลูกนะ
คนมันติดนี่
เออ
ของแบบนี้เนี่ยนะเราเรารู้สึกว่าหลังๆเนี่ยเหมือนเขาเพราะเขาผลิตลูกมาเนี่ยนะลูกมันเหมือนอะไรสักอย่างไม่รู้ไม่ค่อยดูแลดีอ่ะ
เหมือนแบบว่าไม่ได้ตั้งใจผลิตอะแต่ว่ามันเกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูกันต่อไปแต่สุดท้ายแล้ว
เออ วันก่อนเนี่ยฉัน
ว่าบาปเนาะจะหาวิธีไหนเอามันตายอย่างเงี้ย
ฉันก็เห็น ไอ้คนอยากมีลูกลูกก็ไม่ไปเกิดให้นะไอ้พวกอย่างขอโทษนะคะไอ้คนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยพร้อมเนี่ยลูกไปเกิดจังเลย
อืม อืม
นะแล้วเด็กก็ตามมีตามเกิดยถากรรมวันก่อนเนี่ยมีข่าวชิ้นหนึ่งเป็นข่าวเล็กๆที่หลังมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
ครับ ฮะ
ทำคลอดด้วยตัวเองเสร็จในห้องหอพัก
อืม ฮะ
แล้วโยนเด็กออกมา
โอ
จากชั้นสาม
้
แล้วขอโทษเด็กรอดค่ะ
โอ้ย
แล้วมันทนอุ้มท้องมาทำไมวะตั้งเก้าเดือน
นี่จะบอกให้นะถ้าไม่อยากมีลูกอย่าเพิ่งรีบมีผัวนะ
ฮะ เอา คือ เด็กสมัยนี้มันก็เกินไป
อืม ถ้า
ถุงยางถุงเยิงมีก็ใช้ใช้มันหน่อย
อืมกล่องละสามสิบห้าสี่สิบห้าห้าสิบห้า
ป้องกันชีวิตคนมันไม่ใช่
อันนี้บอกราคาเลยนะตามร้านสะดวกซื้อนะ
เท่าไหร่นะ
สามสิบห้าสี่สิบห้าห้าสิบห้า
ทำไมรู้
เออก็เดินผ่านไงตอนตอนจ่ายเงินไงตอนจ่ายเงินก็ตาก็เหลือบไปเห็น
เออ
เออ นะก็ว่ากันไป
ไม่ต้องมาขอฉัน
อ่ะฝากเตือนภัยกันละกันนะฮะยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีนะอีกหนึ่งเรื่องเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
เออเออ
ตำบลโคกสะอาดเราชอบชื่อตำบลนี้มากโคกสะอาดนะฮะอำเภอหนองบัวระเวที่จังหวัดชัยภูมิชาวบ้านเขาบอกว่าหูยผมเจอสัตว์ประหลาด
เออ อะไร
ผมไปเจอยุงตัวหนึ่งมันใหญ่มาก
สับประหลาด
ใช่เขาเรียกว่าสัตว์ประหลาดนะฮะ
คนนั้นไหวเลย
ดีไม่จุดธูปเนี่ยป้าจอยเขาบอกว่าไปเจอยุงตัวนี้มันใหญ่มากนะฮะเขาบอกว่าแตกต่างจากยุงทั่วไปคือมีขนาดใหญ่ยาวถึง สองจุดห้า เซนติเมตรปีกทั้งสองข้างยาวสี่เซนติเมตรมีขาหกขาแต่ละขามีสีขาวสลับกับสีดำยาว
อืม อ๋อ จ้ะ ขังมันไว้
หกถึงเจ็ด เซนติเมตร
เออ
เออเขาก็เรียกว่าเออมันสัตว์ประหลาดอ่ะเฮ้ยบอกเป็นยุงแต่เป็นยุงสัตว์ประหลาดเพราะฉะนั้นเอาถุงครอบไว้แล้วก็เชิญสื่อมวลชนมาทำข่าว
คือ คือจริงๆล่ะมันก็มีอยู่แหละแต่มันอยู่ในป่ามันไม่ค่อยออกมา
สรุปแล้วคืออะไรรู้ไหม สรุปแล้วยุงชนิดนี้ก็คือยุงลายแม่ไก่นะฮะซึ่งมันมีลักษณะพิเศษก็คือตัวมันจะใหญ่กว่ายุงทั่วไปจะยาวประมาณสองเซนติเมตรขาจะยาวกว่ายุงทั่วไปซึ่งยุงชนิดนี้มันจะไม่นำเอาเชื้อไข้เลือดออกมาสู่คนเพราะฉะนั้น
จ้ะ
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเรียกมันว่าสัตว์ประหลาดไม่ต้องไปกราบไหว้มันไม่ต้องไปจุดธูปขอหวยมันนะฮะแล้วเขาบอกว่ายุงลายแม่ไก่ส่วนใหญ่จะอยู่ในป่าป้าจอย
ใช่ เราเราถึงบอกไงสำหรับอย่างเราเนี่ยเราเคยเห็น
อ่า
เราก็ไม่รู้สึกว่ามันตื่นเต้นเพียงแต่ว่าพอมันเข้ามาอยู่ในเขต
ในเมืองในคน
เขตบ้านเนี่ยเฮ้ยมันผิดปกติแล้วเค้ก
อ่า เขาบอกว่าส่วนใหญ่อยู่ในป่าหรือว่าอยู่ใน่หุบเขาลึกๆและอายุของมันอายุขัยของมันนะ
ใช อืม
สั้นเอ่อสั้นกว่าความรักความรักเพศทางเลือกนิดนึงคืออายุของมันเนี่ยอยู่ได้หนึ่งถึงสามเดือนนะฮะตัวผู้กินน้ำหวานตัวเมียกินเลือด
เหรอจ๊ะ เฮ้ยมันอายุยืนนะ ยุงยุงยุง
บางตัวเจ็ดวัน
ยุงน้อยๆเราเออเจ็ดวันสิบวันไอ้นี่อยู่ตั้งสามเดือนแล้วมันกินอะไรจ๊ะ
บางตัวเจ็ดวัน อืม ใช่แล้วตัวเมียตัวผู้กินน้ำหวานตัวเมียกินเลือดเป็นอาหารแต่ถ้าเกิดมันหากกัดคนหรือมีตุ่มก็จะเกิดผื่นคันแต่ว่าโอกาสที่ยุงชนิดนี้
อ๋อ <laughs> ลุงคนนั้นไหว้ใหญ่เลย
จะมากัด ใช่ แต่ แต่โอกาสที่ยุงชนิดนี้จะมากัดคนมันน้อยมากเพราะจอยเพราะว่า
มันไม่กัดมันกลัว
เพราะว่าพอมันใกล้คนเสร็จปุ๊บเนี่ยพอคนเห็นเป็นตัวใหญ่เขาจะไล่มันหนีมันก็ไม่กัดแล้วก็ที่สำคัญนะฮะมันไม่นำพาเชื้อไข้เลือดออกมาสู่คนอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
อืม ถึงแม้ขามันจะลายดำลายขาวแต่มันก็ไม่ใช่ยุงลายนะคะ
ฮะ
มันไม่เอาไข้เลือดออกมาแล้วหน้าตาฉันว่ามันเหมือนแมลงแมลงอะไรสักอย่าง
เหมือนแมลงปอไหม
มันไม่เหมือนยุงอ่ะแต่โอเค
อืม
ทรงรูปตัวมันเนี่ยแล้วก็มีปากแหลมๆเนี่ยโอเคมันก็คล้ายยุงอะนะ
นะขอนะอย่าไหว้นะเอออย่าไปจุดธูปนะ
เออเออเออ <laughs> แล้วถ้าเจอแบบนี้นะคะให้ให้ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วนะ
อืม
มันเคยอยู่ในป่ามันออกมาทำไม
ก็เหมือนตอนเกิดสึนามิ
นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มดมดขึ้นมาไม่อยากจะชี้นำไงไม่อยากจะชี้นำไงแต่แค่อยากจะบอกว่าให้เอ๊ะบ้างก็ดีแต่อย่าไปคิดว่าเป็น่สัตว์ประหลาดไงไม่ใช่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว น่ากลัวใช อันนี้ที่ไหนนะคะจังหวัด
ที่จังหวัดชัยภูมินะฮะอืมที่ตำบลโคกสะอาดฮะ
ชัยภูมิก็อาจ โคกสะอาดโคกสะอาดยังไงล่ะมียุง
<laughs> พักกันสักครู่คุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามปากตลาดกันต่อฮะ